ก็เลยนึกเปรี้ยวปากอยากจะกินใบนั้นละใบเขียวใบแดงไม่ยอมหน้าด้านเจ้าภาพมีไหม เอามาใส่จาน มีไหม เอามาใส่จานจะนึกว่าสงสา
งานบวชพระกอบ
รเกิดมาจา เจ้าภาพไม่มีจะขอญาติพี่น้องอยากให้คนแพ้ท้อง
นาคกอบ
ร้องขวดน้ำคนละใบสองใบ ได้ยินมาโอ้ ก็โยมจ้าไม่อยากจะกิน พออาทิตย์นะ เข้าใจดีรีบมาหน่อย ธนาทองนะ อีกทั้งตาปวด ใจสุดใจลาดีเธอโยมจ้านะแม่อยากจะกิน น้ำพี่วายไป จะอยู่แถวไหนรีบจงตามใจ โอ้อันนี้โยมพ่อพรหมมาให้ อันนี้มะม่วงหรือว่านี่โยมเขียวนี่ ชอบนะ ตามใจ นะแม่จ้าแม่งานแพ้ท้องจะหมดเวลาโทรก็บอกไม่มาหูตาไม่วาย
ไปแล้วดน
ต้องเชิญร้านนักแขกนักมา เข้ามากินได้แกงหมูแกงไก่ต้องสามจานก่อนจะข้าวตั้งหวานจะลองฝากเวลากินแล้วมาหน้า ก็รีบเข้านอนก็ไม่ เตือนนะก็เหมือนว่านานแม่คอยนับวัน ไม่เคยจะเว้นเกิดมาเป็นวัน ไม่รับแต่เวรลำบากอยากเย็นทุกทั่วโค้งยาว
เดือนห้าเข้ามาใหม่ใหม่และดูท้องก็ใหญ่ใครๆก็ถามว่า
นาคนี่ญาตินี่ยิ้มตลอดมื้อเลยนาค
จะคลอดเมื่อไรและ ใครไปทราบไม่รู้จักนา ทำสิ้นทั้งนั้นทุกวันไม่หายละแม่ไม่สบาย
คอยนับวัน ไม่เคยจะเว้นเกิดมาเป็นวัน รักแต่เวทลำบากอยากเห็น ทุกทั่วโค้งนา พอเดือน
งานบวชพระกอบ
เข้ามาใหม่ใหม่ดูท้องก็ใหญ่ใครเห็นก็
ของดี เพราะเดือนที่เก้าเขา
แต่
งาม
เดี๋ยว ประกาศคนไหนไม่มีตังค์หน่อยมาเรียกสักพักกันหน่อยเด้อ
ผู้ใดบ่มีมาแลกกับพระเด้อ
และปวดเดือนบ่อยๆและปวดถ่วงท้องน้อยปวดชวนปวดที่ปวดไป
งานบวชพระกอบ
แทบจะวายชีวาแล้ว
ก็ พูดมาแพ้ทองคือแหลนแพ้ท้องนะครับ แหลนแพ้ท้อง นะเป็นการพรมนะครับ นะตรงนี้ก็ถือว่าแพ้ท้องถือว่าลูกอยู่ในครรภ์ครบ9 เดือน
เอาไว้ผูกแขนหนักน้ำเนี่ย
อันนี้แรกเนาะ เอา อันนี้แรก จะได้กล่าวถึงให้นาคตั้งใจฟังในตอนที่แม่เราจะคลอดออกจากครรภ์นะก็น่าความลำบากของคนเป็นแม่เนี่ยสุดแสนจะทรมานนะนาคเอ้ยให้นาคก็ตั้งใจนะ แม่ จ้า แม่ พระมาร ดา
ทำแรกแรกขึ้น
แผ่นดิน นา สิริเท วา แม่เจ็บเอ้ยเจ็บขนาดนั้นที่สุด จะคลอดบุตรสารพัด ก็ขาดมากว่า แม่กลิ้งเกลือกเสือกได้ ไม่วายวางเหมือนจุดจางคลายพลา จากพนา จะรักท่านนานนักนะก็ชักยืนกลัวจะเจอลูกฟัง จะนักว่า จะหากว่าพลัดร้องห่วงห่วงเวหา พันลนายุลยอ จะทองรวนสมมติว่า ได้เลิกนะเบิกวิธี นายฤดีแม่ก็คลายให้ปั่นปวด มาเจ็บถึงที่สุดนะก็อยู่นาพี บรรดาในมีลมนะระดมตอน เออ เออเออ บรรดาในมีรมนะระดมตอนทารกเจ้าก็คลอดคลอดจากที่ คอยค่อยเคลื่อนคอยค่อยคลอดรอดชีวิต ทั่วกายเลือดฝาด ดูดาด แดง
มาใหม่บ่ มามากล้องเด้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
ตอนนี้ก็ถือว่าพ่อนาคก็ได้คลอดจากครรภ์ของแม่
สู้ๆนี่ว่าแม่นหยังเด้สู้ๆกิน
เป็นชายงามโสภา
สู่ก็ของหวานเด้
วันนี้คลอดง่ายอยู่ดอก
สู่ก็ของหวานเลยเนาะ
มาแพ้ท้องโดนยากละ ท่านว่าแพ้ท้องบ่หลายสิให้คลอดโดนอยู่
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
<laughs> ตอนนี้พ่อนาคได้คลอดจากครรภ์ของพระมารดาเป็นชายงามโสภา พ่อกับแม่ก็กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูเจ้าจนเติบโตเติบใหญ่เอา นะได้ทำพิธีสามีจิกรรมคือขอขมากรรมต่อพ่อและแม่อ่ะพ่อกับแม่ไปนั่งใกล้ๆกันนะ มี ขยับมานะขยับมาอีกทีนี้นะหันหน้าไปหาพ่อและแม่ มีดอกไม้บ้าง ดอกไม้สัก สองช่อก็ได้โยมให้พ่อนาคได้ถือเอาไว้นะ ดอกมะลิก็ได้ สักสองช่อโยมแม่ นั่นละ มาให้พ่อนาคได้ถือนาคนั่งคุกเข่าขึ้นนาคนั่งคุกเข่านะ
บัดนี้ละบัดนี้ละแม่นาคสิให้แล้วเนาะ
แล้วนาคประนมมือเอาไว้ถือดอกไม้เอาไว้นะ
ถึงเวลาแม่นาคจะร้องแล้วเนาะ
ทีนี้นาค
เข้าไปใกล้เราอยู่ไกลๆนี่แหละ
ตั้งใจนะจะได้ขอขมากรรมพ่อแม่นาคตั้งนะโมสามจบลง ว่าดังๆ
หลายคนบ่อยากเหลียวเบิ่ง
ว่าตามเด้อ โยโทโส
โอโตโซ
โมหะจิตเตนะ
เพราะว่าคนนั่งเบิ่งสิให้ก่อนแม่นาค
บิดารัสมิง
อืม
มารดารัสมิง ญาติกตังโทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อพ่อและแม่ปู่ย่าตายาย ญาติกาทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
โอเคเราตั้งใจ
ขอให้ท่าน จงงดโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป จนตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อาทินี้ปุยตายายพ่อแม่พี่น้องเราประนมมือขึ้นแล้วก็ว่าตามนะกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ขอให้เป็น
ขอให้เป็น
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่วันนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิดสาธุสาธุ
สาธุทีนี้พ่อนาคยื่นดอกกราบลงสักสามครั้ง
อันนี้แม่นาคอันนี้แม่นาคไม่ร้องอันนี้เนี่ย
ได้กราบพระ
พี่น้องนาคจะร้องนะคะ
ทีนี้นาคข ขยับไปใกล้ๆพ่อ
ร้องเพราะว่า <laughs> ของกินมันเยอะ
พ่อหนึ่งครั้งลูก แล้วนาคก็เงยหน้าขึ้นนะ ให้นาคมองดูหน้าพ่อเอาไว้ลูก
นั่น
พ่อนาคเอ๋ย
พอ
วันนี้เป็นวันที่พ่อมีความสุขที่สุดลูก วันนี้เป็นวันที่พ่อปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด พ่ออดทนรอวันนี้มาเป็นเวลา20 กว่าปี นาคเอ๋ย นาครู้ไหมว่าพ่อเนี่ยรักลูกมากที่สุด
เออไปเลย
ไม่มีวันไหนที่พ่อไม่รักลูกแม้แต่วันเดียว ไม่มีเวลาไหนที่พ่อไม่รักลูกแม้แต่เวลาเดียว
งานนี้ ไม่มีใครว่าจะไม่ร้อง
นาค พ่อรักลูกทุกลมหายใจนะนาคนะ
เป็นงานที่ว่าคนร้องเยอะที่สุดค่ะก็คืองานบวชนี่แหละค่ะ
วันนี้เป็นวันที่มีโอกาสดี
ตอนลูกขอขมานี่แหละจ้ะ
ให้นาคจะได้บวชทดแทนพระคุณของพ่อ ทดแทนพระคุณของแม่ นาคเอ๋ย กี่สิบปีที่เราห่างกัน ความรักความห่วงใยที่พ่อมีให้เราอาจจะไม่เคยคิดถึงตรงนั้น
เสียงน่ะมันบ่แม่นดอกเสียงสิ่งแล้วน่ะ
วันนี้เป็นโอกาสดีนะลูก นาคขยับเข้าไปใกล้ๆพ่อนะ นาคกอดพ่อเอาไว้ลูกนาคกอดพ่อเอาไว้นะพ่อก็กอดลูกเอาไว้นะ นาคเอ๋ย สิ่งใดที่เราเคยทำไม่ดีต่อพ่อ สิ่งใดที่เคยล่วงเกินต่อพ่อ ทั้งการที่เราดื้อรั้น การที่เราเถียง เคยบ่นเคยว่านาคเอ๋ยสิ่งเหล่านั้นเป็นกรรมนะนาคนะ วันนี้พระอาจารย์จะให้นาคได้ขอขมากรรมต่อพ่อ นาคพูดข้างๆพ่อแล้วบอกกับพ่อดังๆนะนาคนะ พ่อครับ ผมเคยทำไม่ดีต่อพ่อ ผมขอโทษครับ ผมรักพ่อนะครับ ผมจะตั้งใจบวชเพื่อทดแทนพระคุณของพ่อ ผมจะเป็นลูกที่ดีของพ่อนะครับ ผมรักพ่อครับ นากอดพ่อเอาไว้แน่นๆลูก ไม่มีใคร ที่จะรักเราเท่ากับพ่อ อกนี้เป็นอกที่แสนอบอุ่นที่สุด วันนี้ พ่อได้มาทำความตั้งใจของพ่อให้สำเร็จเสร็จสิ้น
โอ้ย งานที่สองเลยเนี่ยที่ได้
พ่อดีน้ำตาที่ไหลเป็นน้ำตาแห่งความปิติ
งานที่สองพี่น้องเอ้ยที่ได้ให้น้ำหนัก ให้น้ำพ่อแม่นาคงานแรกก็คือ
เป็นน้ำตาแห่งความดีใจ ที่พ่อได้ทำให้กับลูกชายของพ่อคนนี้
ไอ้ลุงพร พ่อตุ้ย
พ่อดีใจเป็นที่สุดนะนาคนะ
งานที่สองเลยเนี่ย งานที่สองที่ได้ร้องตามนาค
นาคเอ๋ย กอดพ่อเอาไว้ ให้แม่นะ โอบอกนี้เป็นอกที่แสนอบอุ่นที่สุด โอบอกนี้เป็นอกที่คอยปลอบประโลมใจทุกอย่าง อ่ะนาคนอนตะแคงลงตักพ่อนะ นอนตะแคงลง พ่อก็ลูบหลังให้กับลูกนะ ตอนนี้จะได้ฝากบทเพลง เกี่ยวกับพ่อให้นาคได้ตั้งใจฟังนะ
พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อชีวิตยิ่งใหญ่กว่าปัตตภีขอสดุดี คุณพ่อ ลูกๆทุกคนจะลอยหรือจะอย่าลังงอ รีบทดแทนคุณพ่อ ไม่ต้องรอให้ท่านตาย พระคุณของพ่อ สุขพอพระเบื้องบนลูกนี้ ได้ดิบได้ดีอย่าพากันหนีพ่อ ไกล พ่อคนเดียวเลี้ยงกันให้ได้ลูกทั้งคนพ่อดิ้นรนหาเงินทอง ลูกเอ๋ยพ่อไม่เคยให้มนมองบวชให้คนยกย่องญาติพี่น้องได้เห็น พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อกำเนิดมาลูกหญิงชายได้ลืมตา อาสนา
นาคกอดพ่อแล้วก็หอมแก้มพ่อ หอมแก้มพ่อมันได้ตังค์ได้ลูก นะลูก อันทีนี้ให้นาคเนี่ยแม่วางดอกไม้ลงนะ อานาคจับมือแม่เอาไว้ลูก นาคเอ๋ย มือแม่ที่นาคสัมผัสอยู่นั้น มันหยาบไหมลูก นาค มือน้อยๆสองมือนี้เนี่ย เป็นมือที่คอยอุ้มชูดูแลเจ้ามาตั้งแต่เล็กจนโต แม่ยอมแลกชีวิต ในยามที่เจ้าคลอดออกจากครรภ์ แม่ยอมแลกความสุขส่วนตัว เพื่อกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูเจ้า นา ไม่มีผู้หญิงคนใดในโลก ที่จะรักเราเท่ากับแม่แล้วลูก นาคเอ๋ย นาคประนมมือเอาไว้นะ แล้วกราบลงที่ตักแม่อีกสักครั้ง นาคบอกกับแม่ดังๆนะนาคนะ ขอบคุณครับที่ให้ผมเกิดมา นาคกอดแม่เอาไว้ก็ได้เนาะ นาคเอ้ย บางครั้งบางทีการที่เราเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกัน ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยกระทบกระทั่งกันด้วย ทั้งวาจาก็ดี ทั้งกิริยาก็ดี ทุกสิ่งที่เรากระทำลงไปนั้นเป็นกรรมนะนาคนะ วันนี้พระอาจารย์จะให้นาคได้ขอขมากรรมต่อแม่
งานที่สองที่ได้ร้องตามนาคจ้ะ
นาคขยับเข้าไปใกล้ๆแม่นะกอดแม่เอาไว้แน่นๆนะ แม่ก็กอดลูกเอาไว้นะ ไม่มีอกใดในโลกจะอบอุ่นเท่าอกของแม่ นาคเอ๋ย ความหวังของพ่อและแม่มีเพียงน้อยนิดเท่านั้น ไม่ต้องการอะไรมาก เพียงแค่อยากให้ลูกกลับมาดูแลแม่ เหมือนดังนักปราชญ์ราชบัณฑิตได้แต่งคำกรเอาไว้หนึ่งบท ที่ว่าเอาไว้ว่า ยามแก่เฒ่า หวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้ หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ยามเมื่อถึงคราวตายวายชีวา หวังลูกอย่าปิดตาเมื่อคราวตาย นาคเอ๋ย พ่อและแม่หวังให้ลูกได้เพียงกลับมาดูแลในยามที่แก่เฒ่า แต่บางครั้งบางทีลูกกลับมองไม่เห็นความรักของแม่ กลับดื้อดึงดื้อดันเถียงแม่บ้าง กระทืบเท้าใส่แม่บ้าง ทำของเตะนั่นเตะนี่ใส่แม่บ้างนาคเอ๋ย เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะนาคนะ แต่แม่ไม่เคยเคืองโกรธลูกแม้แต่น้อย แม่กลับสงสารกลับให้อภัยลูกทุกขณะเวลา นาค บอกกับแม่ดังๆนะนาคนะแม่ครับ ผมเคยทำไม่ดีต่อแม่ ผมเคยล่วงเกินต่อแม่ ผมขอโทษครับ ผมจะตั้งใจ ปรับตัวเปลี่ยนแปลงเป็นคนดี ผมจะตั้งใจบวชทดแทนให้แม่นะครับ ผมรักแม่นะครับ นาคพูดออกมาจากใจของนาค และให้นาคนั้นนอนตะแคงหนุนตักแม่นะ แม่ก็ลูบหลังให้กับลูกนะ สิ่งใด ให้นาคหลับตานึกถึงนะนาคนะ สิ่งใดที่เราเคยทำไม่ดีต่อแม่ สิ่งใดที่เราเคยล่วงเกินต่อแม่นะ ทั้งการเถียงการบ่นการว่า ให้นาคได้ระลึกนึกถึงพระคุณ พระอาจารย์จะฝากบทเพลง ให้นาคได้ ระลึกนึกถึงพระคุณเป็นเพลงกล่อมนะนาคนะ ยอ นเถิด ลูกรัก กอดลูกน้อยนนตากนอนพักด้วยดวงใจ แม่เฝ้า ประคองอย่าร้องไห้ หลับสบายเถิดนะคนดี
ค่ำคืนดึกดื่นตัวลูกน้อยจะตื่นแม่ลุกขึ้น
เสียงมันคล้ายๆกันเลยเนาะ เสียงคล้ายๆกันเลย
เตรียมพร้อม
นอนนะลูกนะ
ไม่รังเกียจลูกชาย ที่ใส่ผ้าอ้อม แม่ถนอมพร้อม จะดูแล
เมื่อลูกโต มา โลกเริ่มเถียงเริ่มด่าเมื่อหน้าไม่แยแส ถึงโลกโหดร้าย ทำใส่แม่ ด้วยรักแท้แม่ให้ อภัย
ก่อนบวชนะลูกรัก แม่ขอให้เจ้านาคนุนตักเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่พ่อคุณจะไปหนุนตักใหม่ หลับสบายเถิดนะลูกยา
ขอเตือนหญิงชาย เมื่อไปพบบ้านใหม่ อย่าลืมบ้านเก่าเรานะ พ่อแม่ยังไม่ตาย ก็อยากเห็นหน้า อย่าคอยมาให้ดอกไม้จันทร์ ขอเตือนนาคเอาไว้ เมื่อไปพบบ้านใหม่ อย่าไกลบ้านเก่าเรานั้น พ่อแม่ยังไม่ตาย รีบทดแทนคุณท่าน อย่ารอวัน มารดน้ำศพพ่อแม่ทีเดียว อ่ะ ลุกขึ้นนะ รับแต่ละว่าเนี่ย อ่ะนั้นไปกราบแม่อีกครั้งหนึ่งนะ กราบที่ตักแม่อากอดแม่แล้วก็หอมแก้มแม่จะทีรู้ทีนี้ อย่างนั้น เอาที่นี่ไปทางไปหาตาเด้อตาอยู่ที่ไหนเนาะตาพ่วนอยู่ใส
อ่ะ
ฮะ มาให้หลานกราบเนี่ย โยมตาพวนโยมยายสุขใจนะครับ
แต่พี่น้องจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า
เอาไปกราบปู่ก่อนไปกราบปู่ก่อนเด้อ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ
ไปกราบปู่แล้ว